สวัสดีครับทุกคน Bearzeed cooking กับช่วงพ่อครัวหัวไข่ครับ วันนี้มากับเมนูข้าวผัดลาบนะครับ ผมได้เมนูนี้นะครับมาจากตลาดนัดนะครับ เป็นข้าวผัดลาบราคากล่องละ 30 บาทนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะเอามาแปลงทำเป็นเมนูข้าวผัดลาบใส่ไข่กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีวิธีการทำยังไง รับรองว่าเพิ่มความอร่อยให้กับเมนูนี้อย่างแน่นอน มาครับ เรามาลงมือทำกัน เราก็ทำการตอกไข่ไก่ใส่จาน 2 ฟองนะครับ ไข่ไก่ของผมเนี่ยซื้อมาหลายวันแล้วนะ มันดูไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ายังเอามาทำได้อยู่นะ เมื่อสักครู่นี้ผมใส่ซอสปรุงรสลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับไข่ไก่นะครับ เราก็ทำการตีๆคนๆ เพื่อเราจะเอาไข่เนี่ยไปเจียวนะครับ อันนี้เตรียมจานนะครับ ตกแต่งจานด้วยผักที่เขาแถมมานะครับ เป็นผักสลัด โอเคครับ หลังจากนั้นตั้งเตานะครับ ติดไฟตั้งกระทะ เทน้ำมันลงไปเล็กน้อยในกระทะนะครับ จากนั้นคั่วน้ำมันไปรอบๆกระทะแบบนี้ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วทำการเทไข่ไก่ใส่ลงไป ไข่ก็จะขึ้นฟูแบบนี้นะครับ เราก็ใช้ตะหลิวเนี่ยค่อยๆเกลี่ยเขาไปมาแบบนี้นะครับ รอจนกว่าไข่จะเซ็ตตัวสุกนะครับ เพื่อนๆ เราก็ใช้ตะหลิวเนี่ยสับๆไข่ออกให้เป็นชิ้นๆนะครับ ตอนนี้ไข่ไก่ของเราก็เซ็ตตัวสุกใช้ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ข้าวราบลงไปนะครับ มีข้าวสวยแล้วก็ลาบหมูนะครับ ทำการใส่ลงไปแล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน จะสังเกตว่าตัวน้ำลาบเนี่ยจะซึมไปอยู่ในข้าวนะครับ จะบอกว่าลาบเนี้ยมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆรสชาติโอเคอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมใส่ไข่เพิ่มลงไปเนี่ยมันอาจจะทำให้รสชาติเนี่ยจืดลงได้ ผมเลยจะทำการปรุงรสเพิ่มลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมปรุงรสอะไรเพิ่มลงไปบ้างนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน ใส่น้ำตาลทรายลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อยนะครับ แค่นั้นเลยครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ โห จะบอกว่ากลิ่นหอมน่ากินมากๆเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะฉีกใบโหระพาที่เขาแถมมาเนี่ยลงไปนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าเพื่อให้ตัวข้าวผัดลาบเนี่ยมีความหอมใบโหระพานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ เตรียมตักเสิร์ฟใส่จานได้เลย จริงๆ ถ้าใครกินน้อยๆนะครับ เมนูนี้สามารถแบ่งได้เป็น2จานนะครับ แต่ว่าผมเป็นคนกินเยอะเลยได้1จานนะครับ กินคนเดียวไม่แบ่งใครด้วย นี่หน้าตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆกับเมนูข้าวผัดลาบในวันนี้นะครับ โอ้โหกลิ่นหอมมากๆเลยตัวไข่ก็น่ากินมากๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นไอเดียในการเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเวลาเราซื้อของเหลือจากตลาดนัดมาเนี่ยเราสามารถเอามาทำแปลงเป็นเมนูอื่นๆได้นะครับอันนี้ผมโรยหน้าด้วยผักชีฝรั่งลงไปนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูข้าวผัดลาบถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบลองทำตามดูทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ